Nigga down with it. I'm on that slaughter gang shit, murder gang shit, slaughter gang shit, murder gang shit. I'm on that slaughter gang shit, murder gang shit, slaughter gang shit, murder gang shit, slaughter gang shit. Take a
นะครับสำหรับรถตู้ Caravelle คันนี้นะครับเป็นตัว ที ห้า นะครับก็เป็นภายใน ที หก นะครับ วันก่อนพี่อัดเพิ่งมาดูนะครับ ถูกใจได้ประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับก็คุ้มค่ามากๆครับและนี่ก็กำลังนำส่งไปพัทยานะครับมากับฝนเลยรถสไลด์ครับแล้วเดี๋ยวก็นำส่งให้เรียบร้อยนะครับจัดการเรื่องเอกสารไฟแนนซ์ให้ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ได้แคมเปญดีๆครับจากกรุงศรีนะครับก็จะมีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆก็คือทำ อี ดับเบิลยู นะครับการรับประกันเครื่องเกียร์หรืออะไรรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะครับสองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับโหแล้วดูครับสวยงามมากเลยอันนี้ก็ขัดสีให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ขัดรอบคันเนียนๆวิ้งๆเลยคันนี้ไม่ เก้าหมื่น กว่ากิโลก็ service ให้ครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับรวมถึง ท่อไอเสียจัดการให้หมดแล้วนะครับที่มีปัญหาอยู่ใน ที ห้า นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษนะครับได้ล้อทีม Dynamic และก็จะได้ภายในเป็นตัว ที หก นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับผมส่งตรงถึงพัทยาเลยครับเราซื้อขายจริงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับสนใจรถหรือสนใจที่จะขายรถนะครับ add ไลน์เรามาเลยครับที่ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด นะครับเราก็บริการทั้งซื้อทั้งขายรถยนต์นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความเชื่อถือกับทางเรานะครับขอบคุณมากครับ
Nigga down with it. I'm on that slaughter gang shit, murder gang shit, slaughter gang shit, murder gang shit. I'm on that slaughter gang shit, murder gang shit, slaughter gang shit, murder gang shit. I'm on that slaughter gang shit. Take a nigga bitch. You use the bitch cause I ran off with your shit. I'm a real right blood and these nigga counterfeit. You don't pull up on the L, pussy boy, you get dipped. I bought a brand new drop and then I put me up some drop. Y'all said real street nigga, y'all ain't on no block.